ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้เผชิญกับความท้าทายสำคัญไม่ว่าจะเป็น Digital Disruption จนมาถึง COVID Disruption ซึ่งส่งผลกระทบต่อวิถีการใช้ชีวิตในการทำงานและการดำเนินธุรกิจของทั้งภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมและทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็ล้วนตระหนักและตั้งรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็น 10 อันดับสายงานที่ตลาดงานต้องการนะครับ อันดับ 1 เป็นสายงานขายและการตลาดนะครับ 20.16% นะครับ แล้วก็อันดับ 2 เป็นสายงานการผลิตนะครับ 19.03% ครับ แล้วก็อันดับ 3 เป็นสายงานระยะสั้นต่างๆ 12.74% นะครับ อันดับ 4 เป็นสายงาน IT นะครับ 11.29% ครับ อันดับ 5 เป็นสายงานวิศวกร 9.19% ครับ อันดับ 6 เป็นสายงานบัญชีและการเงินนะครับ 8.1% อันดับ 7 เป็นสายงานโลจิสติกส์และซัพพลายเชน 7.1% นะครับ แล้วก็อันดับ 8 เป็นสายงานบริการลูกค้า 5.48% นะครับ อันดับ 9 เป็นสายงานบริการทางการแพทย์และสุขภาพนะครับ 3.71% นะครับ อันดับ 10 เป็นสายงานทรัพยากรบุคคลนะครับ 2.26% ครับ